อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถและมอเตอร์ไซค์ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ที่มาแรงที่สุดในกลุ่มพรีเมียมคลาสอย่าง Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากกลุ่มยอดนิยมเดิมให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์เครื่องยนต์เทคโนโลยีและความปลอดภัย ฮอนด้า คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม โดยใช้เส้นสายตัวถังที่ชัดเจนและทันสมัยมากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมที่ให้ความสว่างชัดเจนตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะขับกลางวันหรือกลางคืน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัว ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูหรูหราและแข็งแรง อีกทั้งยังมีสีตัวถังใหม่หลายเฉดสีให้เลือกซึ่งสะท้อนบุคลิกที่แตกต่างกัน หัวใจหลักของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ คือเครื่องยนต์ eSP บวกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำที่มอบสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่าในทุกสถานการณ์ เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ให้ทั้งความแรงและความนุ่มนวล ขับสนุกแม้บนถนนที่มีการจราจรหนาแน่น เทคโนโลยี พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันอย่างแม่นยำ ทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้อย่างทันใจและยังคงประหยัดน้ำมันสูงสุด นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Idling Stop System ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงเมื่อต้องจอดรถนานๆ เช่นตอนติดไฟแดง ในส่วนของโครงสร้าง Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ถูกออกแบบด้วยเฟรมใหม่ที่มีความแข็งแรงแต่เบา ทำให้ควบคุมง่ายและขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบ unit swing ถูกปรับจูนเพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและระยะทางไกล ระบบเบรกหน้าและหลังใช้ดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถและควบคุมการทรงตัวได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ความสะดวกสบายยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ด้วยพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่มีความจุขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบหรือของใช้ส่วนตัวได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ให้สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ต่างๆ ได้ตลอดการเดินทาง หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงผลชัดเจนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ช่วยให้ผู้ขับขี่ตรวจสอบข้อมูลได้สะดวกทันทีระหว่างขับรถ อีกทั้งยังเพิ่มระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ที่ให้ความปลอดภัยมากขึ้น ช่วยป้องกันการโจรกรรมและใช้งานได้ง่ายดายเพียงแค่พกรีโมทติดตัว Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่สกูตเตอร์สำหรับการเดินทางในเมืองเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขี่ไปทำงานในทุกวัน การเดินทางระยะทางไกลหรือแม้กระทั่งการใช้งานที่ต้องการความแรงและความมั่นใจ รุ่นนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านทั้งความสวย ความแรงความปลอดภัยและความสะดวกสบาย สรุปแล้ว ฮอนด้า คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ยกระดับมาตรฐานของคลาส หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ที่ล้ำสมัย เครื่องยนต์ อี เอส พี บวกที่แรงและประหยัดระบบความปลอดภัยทันสมัยเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกครบครัน และการใช้งานที่เหมาะสมกับทุกไลฟ์สไตล์ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คู่ใจที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน รุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด รวมทั้งอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการยานยนต์ในประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปจาก AutoCraze Garage